โภชนาการกับโรคความดันโลหิตสูง คนไทยมากกว่า เจ็ด ล้านคนเป็นโรคความดันโลหิตสูง และอีกประมาณ สี่ ล้านคนยังไม่ทราบว่าตนเองเป็นโรคความดันโลหิตสูง เพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงมักไม่แสดงอาการผิดปกติ แต่จะทราบว่าป่วยเมื่อได้รับการตรวจวัดความดันโลหิต หรือมีอาการผิดปกติแสดงออกมา เช่น ปวดศีรษะ มึนงง ตาพร่ามัว เหนื่อยง่ายจากการสำรวจสุขภาพประชาชนไทย โดยการตรวจร่างกายครั้งที่ ห้า พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การใส่ใจสุขภาพ โดยการรับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการ ช่วยลดระดับความดันโลหิตสูง ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เป็นประโยชน์ต่อบุคคลทั่วไป ผู้ป่วยและผู้สงสัยป่วยโรคความดันโลหิตสูง โดยมีคำแนะนำดังนี้ หนึ่ง จำกัดโซเดียมบุคคลทั่วไปไม่ควรบริโภคโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน และสำหรับผู้เป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรบริโภคโซเดียมลดลงให้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน โดยการเลือกรับประทานอาหารธรรมชาติ ไม่รับประทานอาหารรสชาติเค็ม หรือมีโซเดียมสูง เช่น อาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป อาหารหมักดอง ลดการใช้เครื่องปรุงรสปรุงน้ำปลาได้วันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือซีอิ๊ว วันละ สามถึงสี่ ช้อนชา สอง เพิ่มผักและผลไม้สด ถั่วและธัญพืชได้มากไม่จำกัด หรือให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งของมื้ออาหาร การรับประทานผักสด ผักใบเขียว ผลไม้สด อุดมแร่ธาตุแคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม เส้นใยอาหารและวิตามินต่างๆ ช่วยให้การทำงานของระบบหัวใจ หลอดเลือดระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อ และช่วยให้ระบบขับถ่ายดี รับประทานผักสด หรือใช้วิธีปรุงด้วยการต้ม มากกว่าการผัด เพื่อลดการใช้น้ำมัน รับประทานผักและผลไม้สดให้หลากหลายชนิด หมุนเวียนกัน ผักมื้อละสองชนิด และผลไม้สด รสไม่หวานจัด ผักและผลไม้ แนะนำสำหรับโรคความดันโลหิตสูง เช่น ผักกาดขาว มะรุม กระเจี๊ยบ แตงกวา บรอกโคลี อะโวคาโด ส้ม กล้วย แตงโม ธัญพืชและถั่วต่างๆ ช่วยเพิ่มไขมันดี ลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือด เช่น ข้าวบาเล่ ลูกเดือย งาดำ ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วเปลือกแข็งต่างๆ สาม รับประทานแป้ง ไขมัน โปรตีนให้พอเหมาะ ควรเป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือ ให้ได้ สองถึงสาม ทัพพีต่อมื้อ โปรตีนหรือไขมันให้ได้ สองถึงสาม ช้อนกินข้าวต่อมื้อ ควรเลือกเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เนื้อไก่ ไม่ติดหนัง เนื้อสันใน หรือเนื้อปลา ปลาต้ม หรือปลานึ่ง นมไขมันต่ำ เช่น นมพร่องมันเนย มีไขมันต่ำและแคลเซียมสูง ใช้น้ำมันพืช เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันงา น้ำมันถั่วเหลือง สี่ ลดหรืองดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ การมีสุขภาพที่ดีและควบคุมระดับความดันโลหิต สามารถทำได้โดยการจำกัดโซเดียม เพิ่มผักและผลไม้สด ถั่วและธัญพืช รับประทานแป้ง ไขมัน โปรตีน ให้พอเหมาะ ลดหรืองดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ และงดสูบบุหรี่ ตามข้อมูลสุขภาพเรื่องโรคไม่ติดต่อ ได้ทาง แอท เอ็น ซี ดี อันเดอร์สกอร์ ดี ดี ซี โดยกลุ่มพัฒนานโยบายระดับประชากรกองโรคไม่ติดต่อ